ลูกแก้ว จงไหมจ๊ะ จะแล้วใส่มะนาวไหม แล้วใส่พริกไหม ตำเอามาตำ ตั้งตั้ง ตำตำตำจะแก้ว เอาจีเจลไป เอาจี ปัก
ร้อยมา ร้อยมา เอาไม่ได้กินที่เชฟขี้แมวอะไรไม่กิน
ต้องต้องนี้แม่ จริงไหม
ไม่เอาอะอร่อยหรือเปล่า
เออจะไม่แม่ก่อน แต่แก้ จะน้ำใจ ก็ใส่นี่ลงไป มันจะไม่ ทีเดียว ก็กินไปเลย
เก่งอะไรคะ
ใส่จานด้วยก็ใส่จานก็ จมลงไป เอาจงบอกลูกนี้ทำไม
แรงกับใครเนาะ
จะจำไม่ได้
พิธีแรงกับใครครับ
เมื่อเป็นปลา
เอาแรงกับถ้วย
แดงจับ เอานะ
<laughs> หวักไปหนีบตูดอร่อยเลยขนาดอ๋อ
เราได้จับกุกให้ป๊าป๊าจับแมงจริง
เอาเขี่ยชุบเดียวตักให้กิน